ผมกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศอเมริกา เพื่อจะเป็นการ Suprise แฟนของผมนะครับ ผมเดินทางครั้งนี้ทั้งหมด สิบ วัน แบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ตอน ในตอนแรกเราจะพาทุกคนไป Suprise แฟนของผมพร้อมๆกันนะครับ และนี่คือมินตี้แฟนของผมนะครับ นางไปเรียนต่อที่อเมริกาทั้งหมด สาม ปีสำหรับการเดินทางของผมในครั้งนี้ถูกถ่ายทอดออกไปยังมิวสิกวิดีโอของพี่ๆ No One Else เพลงวันที่นาฬิกาของเราหมุนไปพร้อมกัน ใครยังไม่ได้ฟังลองไปฟังกันดูนะครับ พร้อมกับพาทุกคนไปเที่ยวเมืองซานฟรานซิสโก พร้อมแล้วเดินทางไป Suprise พร้อมกันครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่อเมริกานะ ผมกำลังจะไปที่ซานฟรานซิสโก คือที่ผมไปเนี่ย ผมจะไป Suprise แฟนผม โดยการที่ไปซานฟรานแบบที่ไม่บอกเขาอะว่าผมไปหา ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้ไปอเมริกานะครับ รอดูครับว่าทริปนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ถึงที่ทานซานฟรานแล้วนะครับ ออกมาจากตมแล้ว ตมก็ถามเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถามประมาณว่า มาทำอะไร มาคนเดียวเหรอ ทำงานอะไรอยู่ที่ไทย มากี่วัน พักอยู่ที่ไหน มีเงินติดตัวเท่าไหร่ แล้วไปไหนนอกจากซานฟรานไหม มีเพื่อนคนรู้จักที่นี่หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับโดยที่โดนถามไป เดี๋ยวนั่งรอพี่ชายของแฟนจะมารับนะครับ
Somebody special. Yeah. Can't wait it out tonight. Mm. Baby, you special. I can't wait it out tonight.
คือตอนนี้ไปหาซื้อดอกไม้นะครับ ต้องมีดอกไม้ประกอบ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> จากที่ตอนแรกจะรู้สึกว่าตื่นเต้น ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นละ <laughs> จริงๆมินตี้ชอบแบบเดซี่อะไรเงี้ยครับ แต่ไม่น่ามี นี่คือดอกไม้นะครับ มีเหรอครับ มันคือเดซี่เหรอ ทำไมเดซี่ที่ผมรู้จักมันเป็นอีกแบบวะ
อันเล็กๆใช่ไหม
<laughs> ใช่ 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 หรือจริงๆไม่ต้องเดซี่ก็ได้นะครับ ให้ดอกเลยดีกว่า หรือจะสีเหลืองๆดีครับ หรืออันนี้ไหม ชมพูชมพู สีเหลืองๆใช่ไหมครับ ผมเป็นผู้ชายที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เกี่ยวกับดอกไม้ อ่า โอเค ได้ดอกไม้ละ สิบเหรียญ คุ้ม ตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ หวังว่าจะรอด นี่รอมินตี้มานะครับ ใกล้ถึงละ ตอนนี้มินตี้กำลัง จะมาถึงห้องแล้วนะครับ ผมไม่เคยทำเซอร์ไพรส์เขาได้เลยนะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมน่าจะทำได้
สาม สอง
เซอร์ไพรส์ <laughs> ปาร์ตี้ฉลอง สวัสดีตอนเช้า หลังจากที่เมื่อวานเราเซอร์ไพรส์มาแล้ว วันนี้เป็นวันที่สองที่อเมริกา
จะพาอ้วนไป ไป Ferry Building ค่ะ ซึ่งมันจะมีความแบบ vibe น่ารักน่ารัก
อืม
คนจะชอบไปนั่งกิน oyster ตรงนั้น
นี่เราก็จะนั่งเป็นแบบรถบัสเหรอครับ
เขาเรียกว่า Muni อะค่ะ จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนรถรางมากกว่า
Time is running fast. Do what you want, but make it last.
อากาศดีเนาะ
อากาศดี
อยากให้ที่ไทยอากาศแบบนี้จัง เมื่อกี้ดูประมาณยี่สิบ ยี่สิบต้นๆเอง ยี่สิบกลางๆต้นๆประมาณนี้
แต่ว่า winter ก็จะหนาว <laughs> เยอะเลยนะ
ใช่ อากาศดีมากเลยอะแล้วดูทุกคนออกมาเดินเล่นแบบ วันนี้วันเสาร์นะครับ ทุกคนออกมาใช้ชีวิต ดีอะ
ตอนนี้มันมี farmer market ปกติมันจะไม่มีพวกแบบตั้งตั้งแผงอย่างนี้นะคะ แต่ ว่า
Farmer Market คืออะไร
farmer market ก็จะเหมือนแบบ ของ craft ที่เราเห็นเมื่อกี้ที่อ้วนถ่ายไปอะเป็นของแบบของ
อ่าเปิด
craft craft
งาน handcraft งาน handmade อะไรใช่ไหม
ใช่เป็นแบบ เป็นแบบของที่เขาทำเองเอามาขายของแบบ ของคนในเมืองเอามาขายกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวเราพาเดินนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน
เดี๋ยวเราจะพาเข้า Ferry Building ก่อน ใน Ferry Building ก็จะมีแบบพวกของกิน
อ่า
ราคาจะ สูงขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันมันอยู่ใน
ไม่เป็นไร
อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเพราะแถบนี้มันอยู่ติดกับสะพานสวยๆอันเนี้ย คนก็จะมาพวกนักท่องเที่ยวก็จะมากันเยอะ
อ่า โอเคมาเดิน สวยจัด โหไว้โคตรดี โอ้สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ใน Farmer Market นะครับ อย่างที่บอก ก็ Farmer Market ก็ตรงตัวเลย เป็นเหมือนตลาดนัดของคนที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรปศุสัตว์ต่างๆมาก็เปิด เปิดร้านขายกัน เอาของมาขายกันวันเสาร์ใช่ไหม เออเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะ ทุกอย่างก็ แพง <laughs> ไม่มีอะไรถูกเลยถ้าเทียบกับบ้านเรานะครับ แพง แต่ว่าก็อย่างว่าแหละค่าครองชีพบ้านเขามันมันสูงกว่าบ้านเราเยอะนะครับ เราให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ อาหารมาแล้วครับ เป็น breakfast sandwich ที่หน้าตาเหมือนเบอร์เกอร์
กินแบบง่ายๆ อืม
กินง่ายๆ แต่โดนไปประมาณสิบห้าเหรียญนั่นแหละ
อืม
<laughs> นี่ห้าร้อย <laughs> เกือบห้าร้อยแหละ
มันกินก่อนเลยก็ได้ผมยังไม่ค่อยหิวเลย
ไม่เป็นไรกินด้วยกัน เดี๋ยวปวดท้อง
อ่ะ อร่อยไหม
เค็ม <laughs> แต่อร่อยดีนะ
มันจะเป็นแบบ feel smoke smoke เบคอนหน่อย
อืมมันมันเป็น smoked bacon แล้วมันเค็มอ่ะ
คือสองคนไม่อยากมือเลอะ จริงๆปกติอะมันจะต้องกินแบบ
ใช่ต้องใช้มือกิน
เออ มือกินแต่ว่า
ขี้เกียจไปล้างมืออ่ะ
เออ
ไม่มีทิชชู่เปียกด้วย
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Pier thirty-nine
ใช่แล้ว
Pier สามสิบเก้า ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ เวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้า Terminal food court นะ ที่มันจะเขาจะเขียนว่า Pier thirty-nine อันนี้เรามา Pier thirty-nine ของจริง คือมิตตี้จะพาผมไปดูแมวน้ำใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเยอะแค่ไหน
ก็คือเมื่อกี้ไปถามเขามาแล้ว ก็คือสรุปอะน้อง migration นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้อง migrate ก็
Migrate ก็คือจำศีลนะ
ใช่ ก็คือจำศีลจะกลับมาอีกทีก็คือช่วง August ตอนนี้น้องก็คือเขาบอกว่าไปอยู่ช่วง
อ่า
อ่าอยู่ตรงบริเวณ South West สักอย่างอะเออเท่าที่จับใจความ
อ่า ก็เปลี่ยนสถานที่
ใช่ก็คือช่วงนี้ก็จะไม่เจอน้อง
โอ้อดเห็นเลย อุตส่าห์มาถึงซานฟรานแหล่งอุงอุง
อุ้งไม่มีสักตัว
<laughs>
แต่ เนี่ย เขาจะ migrate ขึ้นไปตรง Southeast นี่มั้ง
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ด้านหน้าผมจะมีเกาะหนึ่งเกาะที่อยู่กลางทะเลนะ ชื่อว่า Alcatraz Island คือเกาะเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นคุกที่เอาไว้ขังนักโทษที่แบบคดีรุนแรง เพราะว่ากระแสน้ำแถวนี้มันเชี่ยวมากเขาใครที่หนีออกมาจากคุกก็ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำออกมาได้แน่นอน เหมือนเหมือนมีบอกว่ามีคนที่สามารถออกมาจากเกาะได้ใช่ไหม
ใช่
เออ
มันคืออันนู้น
เดี๋ยวผมให้ดูนะแล้วกันมันคือเกาะกลางทะเลตรงนู้นนู่นไกล
นี่อันเดือนนู้นนี่ไงเห็นแล้ว
ๆใช่ แล้วคือถ้าใครเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ คุกอัชคาบันก็คือได้ได้แรงบันดาลใจมาจากอาคาทาช
ใช่ เย็บ
ตัวนี้นะ
ได้แล้ว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่า
บดินค่ะ
เบลดิน
บดิน
B O U D I N นะ มันมีเมนูขึ้นชื่อคืออะไร
Clam chowder soup ใส่ถ้วยเป็นถ้วยขนมปัง อร่อยมาก
มันคือซุปหอย
ใช่
นั่นเองนะ เดี๋ยวพาไปดูครับ อืม
อร่อยไหม
อร่อย มันคือซุปที่มี texture ของหอย
อืม
อร่อย
The one who will dance on the floor in the round. She said, I am the one who will dance on the floor in the round.
มาลองขึ้นแท็กซี่ไร้คนขับ มาดูครับ ดึง
อันนี้คือเวโมที่นี่มันมีสองอัน
ใช่
มันมีอะไรบ้างครับ
มันมี Cruise กับ Waymo
อ่า Waymo นี่ของ Google ป่ะครับ
Waymo ของ Google
เฮ้ยมันจอดนู่น ไปดูกัน มันไม่มีคนขับจริงด้วยแฮะ
นี่แล้วไปอันนี้เป็นรถแบบรู้สึกจะใช้รถจากกัว
อ่า ไม่มีคนขับจริง นี่คือรถหน้าตารถของ วีโม่นะครับ
อยู่ตรงนี้
เป็นจากัวทุกคัน
ใช่ใช่
สุดยอด
สีขาวเหมือนกันหมด เสร็จแล้ว
บ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบา ย
ไปเอง
ทุกคนกับเช้าวันใหม่ วันที่สาม จริงๆเมื่อวานอ่ะ มันมีอะไรอีกเยอะเลย <laughs> แต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย พอไปถึงบ้านรุ่นพี่เราก็หลับ เราก็เล่นบอร์ดเกมอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะวันนี้เราจะไปกันที่ไหนครับ
วันนี้ว่าจะไปแถว Golden Gate หวังว่าจะเห็นไม่ได้ Golden Gate เราก็จะอยู่แถว Palace of Fine Arts ก็จะเป็น
อ่า
อีกแลนด์มาร์กหนึ่งที่ต้องมาดูถ้ามาซานฟราน ค่ะขึ้นบัสกันนะคะ
และในตอนนี้เราอยู่กันที่
Palace of Fine Arts นะคะผมสวยมาก
อ่า เขาเรียกว่าอะไร
นี่ไง มันเป็นจุดแลนด์มาร์ค
เออมันเป็นแบบ สิ่งก่อสร้างสวยๆอ่ะ หลังจากที่เรามา Palace of Fine Arts นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่แลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของเมืองซานฟรานซิสโก นั่นก็คือ
Golden Gate คือมินชอบมาที่นี่มินมาที่นี่บ่อยมาก Presidio Park นะคะ แบบ Golden Gate แบบสวยมากอะ
สวยไหมทุกคน
สวยมาก
สวยเนาะ แม้ว่าแบบว่าวันนี้อาจจะไม่ได้บรรยากาศเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่า เห็นชัดอยู่
ใช่
นะครับ ใครอยากมา ดูโกลเด้นเกตแบบเห็นทั้งสะพานยาวๆก็มาตรงนี้ได้นะ ชื่อ ชื่อวิวอีกทีหนึ่งครับ ชื่ออะไรนะ
Presidio Tunnel Top
เทอร์เนอร์ อ่า เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งเพราะว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะให้ทุกคนไปเที่ยว National Park นะครับ หรืออุทยานแห่งชาติ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เหมือนเดิม ซึ่งคนดูก็ช่วยหน่อย ช่วยช่วยกดตามกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจะออกแต่ละตอนเนี่ยก็ยากเหลือเกิน <laughs> ไม่ได้มีอะไรนะขี้เกียจตัดนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน อี พี นี้ก็เป็นซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกาคลิปแรกของเรา เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม